วันนี้เราจะมารู้จักคำสองคำนะคะคำว่า coaching กับคำว่า mentoring คำสองคำนี้เนี่ยในปัจจุบันนี้เราจะใช้ในความหมายของการชี้แนะ ชี้นำการเป็นพี่เลี้ยง แต่ว่าความหมายเดิมของคำสองคำนี้เนี่ย มันแตกต่างกันมากเลยนะคะ เริ่มจากคำว่า coach เป็นคำนามภาษาอังกฤษที่ยืมมาจากภาษาฝรั่งเศส กลางศตวรรษที่ สิบหก ค่ะ ความหมายเดิมจะแปลว่ารถโค้ชหรือว่ารถม้าใหญ่ๆนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า carriage ก็ได้ค่ะ คำว่า coach เดิมเป็นภาษาฮังการีน เป็นชื่อเมืองที่สร้างรถม้าประเภทนี้นะคะ แล้วก็ภาษาเยอรมันก็ยืมภาษาฮังการีนมา ต่อมาภาษาฝรั่งเศสยืมจากภาษาเยอรมันเป็นคำว่า gosh แล้วก็ภาษาอังกฤษยืมจากภาษาฝรั่งเศสเป็นคำว่า coach คำว่า coach ที่มีความหมายว่าเป็นครู หรือว่าเป็น instructor หรือว่าเป็น tutor ปรากฏในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ค่ะ เป็นคำแสลงที่ใช้กันในมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด เรียก tutor ที่เปรียบเสมือนกับรถม้าที่นำนักศึกษาให้ผ่านการสอบได้นะคะ ส่วนคำว่า coach ในความหมายของโค้ชกีฬาปรากฏในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าโค้ชที่เป็นคำนามในภาษาอังกฤษก็เลยมีสองความหมายใหญ่ๆนะคะ ความหมายหนึ่งเป็นความหมายในด้านพาหนะ ก็จะเป็นเรื่องของรถโค้ช รถทัวร์ หรือว่าความหมายที่เป็นคนก็จะเป็นคนที่สอนนะคะ ส่วนความหมายของคำว่า coach ที่เป็น verb นั้นปรากฏทีหลังค่ะ ในความหมายแรกก็คือเดินทางโดยรถโค้ชปรากฏในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบ ส่วนความหมายว่าเป็นการเตรียมนักศึกษาเพื่อการสอบจะปรากฏในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ คำว่า coach ก็ถ้าเผื่อเป็นกริยาก็จะแปลว่า to teach and train ในแง่ของกีฬานะคะ หรือว่า to teach a student privately rather than in a class นะคะคำว่า coaching เป็นกิจกรรมอยู่ในศาสตร์หลายแขนงนะคะ เช่นศาสตร์ของการพัฒนาตนเอง การศึกษาผู้ใหญ่ จิตวิทยาการกีฬา จิตวิทยาองค์กร หรือว่าจิตวิทยาอุตสาหกรรม แล้วต่อมาก็พัฒนาขึ้นจนเป็นศาสตร์ของตัวเองนะคะ ก็จะมี Life Coaching Business Coaching Executive Coaching Health Coaching Financial Coaching หรือแม้แต่ Date Coaching หรือการโค้ชให้ออกเดทเป็นนะคะคำว่า coaching ตรงนี้เนี่ยมีความหมายที่น่าสนใจนะคะจาก Office of Human Capital Management ของ NASA ค่ะ เขามองว่าเป็นวิธีการที่เราจะทำให้ใครสักคนหนึ่งไปสู่ฝั่งฝันของตัวเองให้ได้นะคะ เขาจะไม่ได้ให้ความสำคัญอยู่ที่ตัวผู้โค้ชแล้ว แต่ว่าจะให้ความสำคัญอยู่กับตัวผู้ถูกโค้ชมากกว่านะคะ เขาบอกว่าที่สำคัญก็คือว่าจะต้องเป็นการคุยกันนะคะ เป็น two way dialogue มากกว่าที่จะเป็น one way telling มากกว่าที่เป็นการบอกบอกบอกอย่างเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้เราก็จะมีคำว่า a coach ที่มีความหมายว่าผู้สอนผู้แนะผู้ชี้นะคะ แล้วก็ a coachee ที่จะแปลว่าผู้รับการสอนหรือผู้ถูกโค้ช เราจะมี verb to coach แปลว่าสอน อบรม ฝึก เราก็เติม ing เข้าไปก็จะเป็น coaching นะคะ ก็เป็นการสอนการฝึกอบรม การชี้แนะ การชี้นำค่ะ คราวนี้มาดูที่คำว่า mentor บ้างนะคะ mentor เป็นคำนามภาษาอังกฤษ คำนี้ยืมมาจากภาษาฝรั่งเศสประมาณกลางศตวรรษที่ สิบแปด ค่ะ คำว่า mentor ปัจจุบันแปลว่า wise advisor หรือว่า experienced and trusted advisor คำว่า mentor จริงๆแล้วเป็นชื่อคนค่ะ มาจากตัวละครในเทพปกรณัมกรีกค่ะ เมนทอร์เป็นพี่เลี้ยงให้กับลูกของโอดิซุสตอนที่โอดิซุสออกไปทำสงครามเมืองทรอย แต่ในเทพปกรณัมกรีกที่โฮเมอร์เขียนไว้ ไม่ได้พูดถึงเมนทอร์ว่าเป็นพี่เลี้ยงที่ดีเด่นประเสริฐเลิศอะไรขนาดไหนเลยนะคะ ความหมายของเมนทอร์ที่เป็นครูที่ปรึกษาอันประเสริฐปรากฏในงานเขียนของฟองซัวเฟนลง ท่านเป็นบาทหลวงชาวฝรั่งเศสที่เป็นทั้งนักเขียนเป็นทั้งนักการศึกษา เขียนไว้ในเรื่อง Les Aventures de Télémaque หรือ The Adventures of Telemachus ในเรื่องนี้ เมนทอร์เป็นเหมือนพ่อ เป็นครู เป็นแบบอย่าง เป็นที่ปรึกษาที่เข้าถึงได้ง่าย เป็นผู้แนะนำที่ไว้ใจได้ เป็นคนคอยท้าทาย เป็นคนคอยให้กำลังใจ เพราะฉะนั้น mentor ที่เรารู้จักกันในฐานะพี่เลี้ยง ก็จะมาจาก Les Aventures de Télémaque หรือว่า The Adventures of Telemachus นี่เองค่ะ จากคำนาม mentor เราก็มี verb to mentor verb ตัวนี้เป็น verb ที่ใช้ได้ทั้งแบบที่ต้องการกรรม หรือแบบไม่ต้องการกรรมก็ได้นะคะ ปรากฏในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ในความหมายว่า to act as a mentor, to serve as a teacher or trusted advisor คำว่า to mentor จะมีคำพ้องความหมายก็คือคำว่า to instruct หรือ to teach นั่นเองค่ะ